ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ 903 เมื่อแม่นมผู้ดูแลรับผิดชอบกับทหารรักษาพระองค์จากไปแล้วคนทั้งหมดต่างก็กรูกันเข้าไปในดวงตาของทุกคนเอ่อไปด้วยน้ำตาดีใจจนแทบจะเป็นลมแล้ว พี่หยวนเมื่อครู่ตอนที่ท่านลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันทำเอาข้าตกใจแทบแย่ข้ายังคิดว่าตัวเองฝันไปเสียอีกอาซี่พูดพลางเช็ดน้ำตา หมันเอ๋ยยังคงใช้มือทับทาบไว้ที่อกใช่แล้ว ตอนนี้หัวใจของข้าน้อยยังเต้นอย่างรุนแรงอยู่เลยไม่อยากจะเชื่อจริงๆทุกคนเอะอะอึกทึกวุ่นวายล้อมตัวหยวนชิงหลิงเอาไว้แทบจะหายใจไม่ออกยังคงเป็นแม่นมสี่ที่ไล่คนออกไปบางส่วนไหนเลยจะรู้ว่าทางหยางก็เข้ามาถามอีกว่าพระชายารัชทายาทท่านรู้ได้อย่างไรว่าคนในวังของฮองเฮามาหาเรื่อง เป็นข้าน้อยที่ไปปรนนิบัติรับใช้และพูดกับแม่นางสี่ขึ้นมา ไม่คิดว่าพระชายารัชทายาทจะตื่นขึ้นมาพอดี จึงได้ยินทั้งหมดหมันเอ๋ยยิ้มอย่างซื่อบื้อ อยู่เหวินเทียนคำนับอย่างมีมารยาทน้ำตารื้นในดวงตาขอบคุณพี่สะใภ้ห้า หยวนชิงหลิงพูดอย่างอ่อนแอว่าแม้ข้าจะไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นระหว่างเจ้ากับฮองเฮาแต่ว่าการวางตัวของเจ้าทำให้ข้าเชื่อถือได้เจ้าไม่มีทางขโมยสิ่งของ โดยเฉพาะเจ้ากับน้องแปดที่มีความสัมพันธ์ดีขนาดนั้น นางยื่นมือออกไปดึงข้อมือของอาซี่เอาไว้รู้สึกทรงตัวไม่อยู่เล็กน้อยประคองข้ากลับไปนอนสักครู่ข้ารู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย ได้อาซี่รีบประคองนางขึ้นมาหมันเอ๋อก็เข้ามาช่วยด้วยพูดว่าต้องเวียนหัวแน่นอนหิวจนตาลายไปหมดแล้วประเดี๋ยวข้าน้อยจะลงครัวไปต้มโจ๊กให้ท่านด้วยตนเอง แม่นมสี่บอกว่าไม่ต้องพวกเจ้าตามไปรับใช้ข้าจะไปต้มโจ๊กเอง ข้าจะต้มชาโสมชีหลอพูด ทุกคนต่างก็ไปทำงานของตัวเองทางหยางเช็ดที่หางตาเฮ้อวัยกลางคนช่วงนี้บ่อน้ำตาตื้นจริงๆกลับไปถึงตำหนักเซี่ยวเยว่เหล่าของว่างได้พาหมาป่าหิมะและตอเป่ากรูกันเข้ามาถึงเรียกได้ว่าเสียงอึกทึกครึกโครมมากชั่วพริบตาก็ยึดครองห้องจนเต็มไปหมดแต่ละคนปีนอขึ้นไปบนเตียงของหยวนชิงหลิงเข้าไปเคล้าคลออบกอดแม้แต่ตอเป่าก็ไม่ยอมน้อยหน้ากระโจนขึ้นไปบนเตียงยื่นขัวหมันไปที่ใบหน้าของหยวนชิงหลิงอ้อนให้หยวนชิงหลิงลูบหัวของมันอย่างเอาเป็นเอาตาย เดิมที่หยวนชิงหลิงยังคงรู้สึกเวียนหัวอยู่บ้างพอถูกรบเร้าเช่นนี้กลับรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วมองดูคนและสัตว์ที่อยู่กันเต็มห้องน้ำตาก็เอ่อล้นขึ้นมา นางกลับมาแล้ว ผ่านไปชั่วครู่คุณย่าหยวนภายใต้การประคองของแม่นมาฉีก็มาถึงแล้ว นางได้ยินว่าหยวนชิงหลิงฟื้นขึ้นมาแล้วด้วยความดีใจชั่ววูบทำให้เดินออกมาแล้วขาแพลงเดินกระเพลกเข้ามาเช่นนี้ก็ทำเอาหยวนชิงหลิงตกใจรีบผลักลูกๆออกไปและลุกขึ้นคุณย่าท่านเป็นอะไรไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอารมณ์ดีใจชั่ววูบทำให้ขาแพลงคุณย่าหยวนนั่งลงข้างเตียงมองหยวนชิงหลิงชั่วขณะนั้นน้ำตาก็ไหลออกมาดีใจดีใจมาก หยวนชิงหลิงก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาออกมาหลายวันมานี้นางรับรู้ได้เป็นบางครั้งเพียงแต่ไร้หนทางที่จะลืมตาขึ้นมาไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้ ใช่แล้วหมันเอ๋อเจ้ารีบไปบอกกับพระชายาซุนและฮูหยินเหยาสักหน่อยยังมีพระชายาฉีกับพระชายาหวยก็ไปสักเที่ยว แม่นมฉีพูด เจ้ากะหมันเอ๋อพูดแล้วก็วิ่งออกจากประตูไป ก็เป็นเช่นนี้เองตำหนักเซี่ยวเยเว่ไม่เคยว่างเว้นเลยโดยเฉพาะหลังจากที่พระชายาซุนมาแล้วกอดหยวนชิงหลิงเอาไว้แล้วก็ร้องไห้โฮออกมาบอกว่าตัวเองเกือบจะทำให้หยวนชิงหลิงตายแล้วร้องไห้จนเรียกได้ว่าร้องไห้จนสบายใจร้องจนนำเอาความรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนและความเสียใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาออกมาจนหมด ไม่ง่ายเลยกว่าทุกคนจะเกลี้ยกล่อมนางเอาไว้ได้ นางเช็ดน้ำตาของตัวเองน้องเฮาแล้วน้องห้าคงดีใจแย่แล้วกระมัง เขายังไม่รู้อาซี่พูดยิ้มยิ้ม ทุกคนต่างอุทานหนึ่งเสียงต่างก็หัวเราะขึ้นมาฮูหยินเหยาก็หัวเราะจนหางตาเกิดรอยย่นขึ้นมาช่วงเวลาที่ดีใจที่สุดเขากลับไม่อยู่ด้วย ประเดี๋ยวน้องก้าวจะเข้าวังน่าจะบอกให้เขารู้หยวนชิงหลิงพูดยิ้มยิ้ม เช่นนั้นคาดว่าเขาคงจะรีบบึ่งออกมาทันทีหลงเยเว่พูดยิ้มยิ้ม นางค่อยๆผ่อนลมหายใจหนึ่งเฮือกจ้องมองทุกคนที่รายล้อมนางอยู่ราวกับอยู่ในฝันรู้สึกมีความสุขและโชคดี ทุกคนพูดคุยกันต่ออีกสักพักฮูหยินเหยาก็ลุกขึ้นเริ่มไล่คนให้ออกไปเอาล่ะ นางเพิ่งจะฟื้นขึ้นมาได้ไม่นานต้องพักผ่อนทุกคนอย่ารุมล้อมอยู่เลยกลับไปกลับไปให้หมด พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ อาซี่อารมณ์ดีพูดล้อเล่นขึ้นมาว่าฮูหยินเหยาข้าดูท่านตอนนี้สามารถเป็นผู้ดูแลของจวนอ๋องฉูได้แล้วไม่เช่นนั้นท่านก็ย้ายเข้ามาอยู่ในจวนอ๋องฉูเสียดีกว่าจะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาทั้งวัน ฮูหยินเหยาทำท่าจะตีนางพูดยิ้มยิ้มว่าเจ้ามันเป็นหญิงสาวที่ไม่เอาไหนถ้าหากข้าเข้ามาอยู่ นั่นก็เท่ากับเป็นการประหยัดแรงเจ้าได้เยอะมาก ข้าไม่หาเรื่องให้ตัวเองหรอกนะข้าอยู่คนเดียวก็มีความสุขอย่างสงบดี สงบหรงเยเว่หลุดขำออกมาหนึ่งเสียงใช่แล้วเจ้าก็อยู่เป็นเพื่อนหมาน้อยทุกวัน สงบจริงๆนั่นแหละ แต่หัวใจของเจ้าสงบไม่ลง เจ้าเป็นคนจำพวกที่สามารถหยุดพักได้ด้วยหรือ ไปไปไปฮูหยินเหยายื่นมือออกไปไล่คนทั้งหมดออกไปด้านนอกข้าจะไม่สามารถเพลิดเพลินกับชีวิตสบายๆได้เลยหรือแต่ละคนก็เอาแต่อิจฉาตาร้อนไม่รู้จะพูดอย่างไรจริงๆทุกคนต่างก็หัวเราะกันลั่นต่างคนต่างเดินทางกลับ ฮูหยินเหยาผ่อนลมหายใจเบาๆหนึ่งเฮือกหันหน้ากลับไปมองหยวนชิงหลิงในสายตาแฝงแววอ่อนโยนอยู่หลายส่วนนี้เป็นสีหน้าที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อนหน้านี้ เจ้าพักผ่อนดีๆพรุ่งนี้ข้าค่อยมาใหม่ หยวนชิงหลิงมองนางริมฝีปากก็มีรอยยิ้มค้างอยู่ประตูของจวนอ๋องฉูเปิดต้อนรับเจ้าเสมอจะมาเที่ยวก็ดีหรือมาอยู่ยาวก็ดีล้วนยินดีต้อนรับ นอนเถอะฮูหยินเหยาถลึงตาให้นางแวบหนึ่งแล้วหมุนตัวจากไป หยวนชิงหลิงค่อยๆปิดดวงตาลงอารมณ์ขึ้นลงราวเกลียวคลื่น นางสามารถฟื้นขึ้นมาแสดงว่าเจ้าอาวาสสำเร็จแล้วนางสมควรจะดีใจแต่ว่านึกถึงยาเหล่านี้ที่ไม่สามารถควบคุมให้อยู่ในมือตนเองได้ ในที่สุดก็ยังคงกังวลอยู่บ้าง ร่างกายของนางยังคงอ่อนแอมาก ทำให้ไม่สามารถรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากก่อนหน้านี้ได้ชั่วคราว นางไม่ได้นอนหลับ แต่ลุกขึ้นมากินโจ๊กไปเล็กน้อยสระผมอาบน้ำจัดการตัวเองที่สกปรกให้สะอาดเรียบร้อย ในระหว่างที่รอเป่าผมให้แห้งก็พูดคุยกับลูกๆได้ยินว่าเด็กๆสามารถไปกลับบ้านคุณยายและจวนอ๋องชูอย่างอิสระแล้วดวงตาของนางก็เบิกกว้างไม่อยากจะเชื่อจริงๆถูกต้องท่านแม่ข้าได้พบหน้าคุณยายคุณตาและท่านลุงแล้วซาลาเปาพูดอย่างดีใจ ข้าก็ได้เจอแล้วข้าวเหนียวก็ไม่ยอมน้อยหน้า ทางหยวนแบบปากข้าไม่เคยเจอเลยสักครั้งพี่ใหญ่ยึดเอาร่างนั้นไปไม่ให้ข้าควบคุม หยวนชิงหลิงอุ้มเขาขึ้นมาทางหยวนที่น่าสงสาร ท่านแม่บอกให้พี่ใหญ่ยอมข้าสักครั้งทางหยวนมองนางด้วยสายตาน่าสงสารข้าอยากจะไปสักครั้งไปพบพวกคุณตาแค่ครั้งเดียวก็พอ ข้าไม่โลภมาก หยวนชิงหลิงมองซาลาเปาเช่นนั้นเจ้าก็ยอมน้องชายสักครั้ง ซาลาเปาบอกว่าแต่ว่ายายังไม่สำเร็จนี่นา ข้ายังต้องไปรอให้เจ้าอาวาสบอกว่าค้นคว้าสำเร็จแล้วข้าค่อยยอมให้น้องไป ดี นางยังคงไม่ค่อยเข้าใจเวลาที่ต่างกันยังสามารถควบคุมได้ด้วยหรือ ความสามารถนี้เป็นอย่างไรกันแน่ทำไมจึงได้ไร้กาจขนาดนี้ อีกอย่างสมองของเด็กๆต่างก็พัฒนาไปถึงขั้นไหนกันแล้วยังคงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่หรือว่าได้หยุดนิ่งลงแล้วถ้าหากยังคงพัฒนาต่อไปยังสามารถทำอะไรได้อีก ไม่ถูกต้องนางหันขวับไปมองซาลาเปาเมื่อครู่เจ้าพูดอะไรยายังค้นคว้าไม่สำเร็จ ใช่แล้วยังอยู่ในช่วงการทดลองขั้นที่สองซาลาเปาส่ายหัวไปมาเลียนแบบการพูดจาของเจ้าอาวาสยังมีเวลาอีกประมาณ10 วันแม่ก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้แล้ว หยวนชิงหลิงรู้สึกตื่นตระหนกขึ้นมาทันทีเช่นนั้นข้าตอนนี้ข้ากำลังฝันอยู่หรือ เด็กทั้งสามคนเพิ่งจะได้สติกลับมาใช่แล้วทำไมแม่ตื่นแล้วล่ะ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่904ซาลาเปามีปฏิกิริยาตอบสนองไวที่สุดข้าจะรีบไปนอนทันที ทั้งสามคนวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วทางหยวนก็ไม่ยอมอยู่ท้ายสุดดูสิว่าใครจะไปถึงก่อน สมองของหยวนชิงหลิงเกิดเสียงหึ่งหึ่งขึ้นมาเมื่อครู่ไม่รู้สึกวิงเวียนตอนนี้กลับรู้สึกเวียนหัวมากบริเวณขมับเต้นตุบๆจนรู้สึกได้ นางล้มตัวไปบนเตียงแทบไม่มีทางใช้ความคิดได้เลยความรู้สึกหนักอึ้งพุ่งขึ้นมาอีกแล้ว ราวกับจะเป็นลมขึ้นมาอีกครั้ง นางตบไปที่ศีรษะพยายามคงความตื่นตัวเอาไว้หวังว่าเจ้าห้าจะรีบกลับมาสามารถพบหน้าสักครั้งค่อยว่ากัน แต่ว่าสุดท้ายก็สู้ความมืดมิดไม่ได้ดวงตาค่อยๆปิดลงก็ไม่รู้ว่าหลับไปหรือว่าสลบไป อยู่เหวินเฮากลับมาถึงจวนพร้อมกับสวีอีในยามให้ 21-23 นาฬิกา ทั้งหยางยังไม่นอนเฝ้าอยู่ด้านนอกเห็นสวีอีประคองอยู่เหวินเฮากลับมารู้ว่าดื่มจนเมาอีกแล้วอดไม่ได้ที่จะบ่นว่าคืนนี้ทำไมจึงดื่มจนเมาได้สวีอีเจ้าไม่คอยจับตาดูหน่อยหรืออย่างไร ดูแล้วห้ามได้หรือคนมากมายเข้ามาคารวะเล่ากู้ซือกับแม่ทัพใหญ่ฮู้ก็ช่วยขวางเอาไว้มากแล้วไม่เช่นนั้นคงเมาหนักกว่านี้สวีอีก็รู้สึกมึนหัวอยู่บ้างเขาเองก็ดื่มไปไม่น้อย เฮ้อประคองกลับไปก่อนข้าจะให้คนต้มน้ำแกงส่างเมาทั้งหยางรีบไปทันที สวีอีประคองอยู่เหวินเฮากลับไปที่ตำหนักเซี่ยวเยเว่โยนไปบนเตียงหล่อฮั่นท่านอ๋องท่านนอนเองเถอะข้าน้อยขอออกไปอาเจียนสักครู่ เขารีบวิ่งออกไปราวกับลูกศรไม่นานก็มีเสียงอาเจียนส่งมานั่นเขาเรียกว่าน่าอนาถ อยู่เหวินเฮาไม่ได้เมาจนไร้สติถึงที่สุดก็แค่เวียนหัวเป็นอย่างมากพยายามดิ้นรนลุกขึ้นมาอ๋อคืนนี้ต้องช่วยยายหยวนสผม ลู่หยากับหมันเอ๋อเข้ามารับใช้ได้ยินคำพูดนี้ชีหลอก็รีบพูดขึ้นว่าไม่จำเป็นแล้วสไปแล้วท่านอ๋องท่านยืนให้มั่นคงหมันเอ๋อรีบไปเอากระโถนมา ท่านอ๋องจะอาเจียนแล้ว หมันเอ๋อรีบวิ่งไปเอากระโถนกลับมาอยู่เหวินเฮารับไปกอดไว้ในอ้อมอก ความทรมานในกระเพาะรุนแรงจนเหลือทนจะม้วนตัวพุ่งออกมาแล้วแต่ก็อาเจียนไม่ออก ออกไปให้หมดไม่ต้องรับใช้เขาพึมพำหนึ่งเสียง ข้าน้อยจะเทน้ำชาให้ท่านมันเอ๋อวิ่งออกไปรีบเทน้ำชามาให้ด้วยความรีบร้อนอยู่เหวินเฮารับไปมือหนึ่งก็จับที่ไหล่ของมันเอ๋อเอาไว้หน้าแดงดุจจะกวนอูเมาจนตาลายเจ้ายืนให้มั่นคงอย่าขยับขยับตัวแล้วข้าตาลาย มันเอ๋อทำหน้าไม่ถูกพี่ชีหลอไม่สู้พาท่านอ๋องไปนอนห้องข้างๆก่อนดีหรือไม่ ก็ดีจะได้ไม่เป็นการรบกวนพระชายารัชทายาทชีหลอพูด อยู่เหวินเฮากลับทำแก้วหลุดมือจนเกิดเสียงดังขึ้นมาหนึ่งเสียงเดินโอนเอ็นไปที่ข้างเตียงไม่ออกไปให้หมดข้าจะนอนแล้ว เขาสะบัดรองเท้าออกจากเท้าจนปลิวล้มศีรษะลงนอนจากนั้นก็เลิกผ้าห่มอย่างลวกๆในปากยังคงพึมพำต้องระวังหน่อยอย่าให้กระทบลูก เขาตะแคงหน้าไปยื่นมือออกไปคิดจะกอดหยวนชิงหลิงการเคลื่อนไหวเหล่านี้ย่อมทำให้หยวนชิงหลิงตื่นขึ้นมาถลึงตามองเขาเมาเหล้าหรือ เสียงที่ดังขึ้นมาอย่างกระทันหันทำเอาอยู่เหวินเฮาตกใจจนร้องเหวอกระโดดลงมาจากบนเตียงกระโดดตัวลอยไปอยู่บนโต๊ะทันทีเหยียบลื่นไปข้างหนึ่งเขาฉีกขาล้มลงไปอยู่บนพื้น โต๊ะก็เอียงล้มลงกระแทกไปบนเก้าอี้เก้าอี้ก็เอียงล้มลงด้วยทับไปบนตัวของเขา เขาโบกมือและขาทั้งคู่ของขาราวกับปูขนที่ถูกมัดเอาไว้อยากจะลุกขึ้นมาให้ได้ดวงตาสีดำเอาแต่จ้องมองไปบนเตียงแต่ว่าสายตาถูกโต๊ะบดบังเอาไว้ทำเอาเขาโมโหจนเตะออกไปอย่างแรง หลังจากมันเออกับชีหลอนิ่งอึ้งไปชั่วครู่ก็ถอนหายใจอย่างยอมใจรีบเข้าไปช่วยย้ายโต๊ะเก้าอี้ออกเขารีบกระโดดขึ้นมาหยวนชิงหลิงได้ลงจากเตียงด้วยเท้าเปล่าแล้วยืนอยู่ตรงหน้าของเขา ผมยาวสยายลงมาชุดยาวหลวมโคร่งสีขาวปิดเรือนร่างอบอ้วนที่มีท้องใหญ่นูนออกมาเอาไว้เท้าเปล่าเปลือยแยกออกจากกันเล็กน้อยราวกับนกเพนกวินที่ตัวหนักอึ้งปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันเช่นนั้นต่อหน้าอยู่เหวินเฮา อยู่เหวินเฮาตบหน้าตัวเองหนึ่งทีจ้องมองไปที่นางกับพริบตาชั่วครู่พูดพึมพำว่าสวรรค์คืนนี้ข้าดื่มมากไปจริงๆหยวนชิงหลิงถอนหายใจยื่นมือไปจับเขาคอแข็งเป็นความสามารถหรืออย่างไรยังจะอยากมีชีวิตหรือไม่ อยู่เหวินเฮามองนิ้วเรียว5 นิ้วที่วางอยู่บนแขนของตัวเองแล้วก็มองใบหน้าที่ซีดขาวแต่สะอาดสะอ้านของหยวนชิงหลิงแสงและเงาไหววูบอยู่ตรงหน้าเขาไม่หยุดหมุนวน เขาเดินตามหยวนชิงหลิงไปที่ข้างเตียงด้วยเสียงพึมพำทันใดนั้นก็หันกลับไปมองหมันเอ๋อกับชีหลอพวกเจ้าเห็นนางหรือไม่ หมันเอ๋อกับชีหลอทนต่อไปไม่ไหวแล้วกับผู้ชายที่เมาเหล้าจนสมองเสื่อมพูดขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงกันว่าท่านอ๋อง พวกเราไม่ได้ตาบอด ทันใดนั้นข้อมือของหยวนชิงหลิงก็ถูกนิ้วมือที่แข็งแรงราวกับเหล็กกล้าจับเอาไว้ตรงหน้ามืดลงถูกเขาดึงตัวเขาไปกอดไว้ในอ้อมอกหน้าอกที่แข็งแกร่งปะทะเข้ากับจมูกของนางเจ็บจนน้ำตาของนางแทบจะไหลออกมาแล้วเรื่องนี้ก็ช่างเถิดเขายังกอดรัดเอาไว้แน่นๆไม่คลายเลยสักนิดแม้แต่นางจะหายใจยังทำไม่ได้แม้แต่ท้องก็ถูกกดทับจนเจ็บคนเมาเหล้านั้นมีพลังมากจริงๆสมองยังทึบอีกด้วย นางได้แต่ใช้แรงทุบตีไปที่หลังของเขาเพื่อดิ้นรน ในที่สุดสติสัมปชัญญะที่ถูกเหล้ามอมเมาของอยู่เหวินเฮาก็กลับคืนมาแล้วกอดนางเอาไว้จึงรู้สึกได้ถึงความเป็นจริงช่วงเวลาที่ผ่านมานี้หัวใจรู้สึกว่างเปล่าเพียงชั่วครู่ก็ถูกเติมเต็มแล้ว ริมฝีปากของเขาจะโรลงไปที่ข้างใบหูเส้นผมหน้าผากภายในความร้อนรุ่มมีน้ำตาซ่อนอยู่สะอึกสะอื้นเบาๆเสียงหนึ่งถ้าเจ้ายังไม่ฟื้นขึ้นมาอีก ข้าคงจะเป็นบ้าไปแล้ว หยวนชิงหลิงจับเส้นผมของเขาเอาไว้และดึงอย่างแรง ในที่สุดก็เกิดเป็นช่องว่างเล็กๆสามารถให้หายใจเฮือกใหญ่ๆได้พูดด้วยเสียงกัดฟันว่าถ้าท่านยังไม่ปล่อยอีกแล้วก็ข้าจะถูกท่านบีบจนตายแน่ อยู่เหวินเฮานิ่งอึ้งไปชั่วครู่รีบคลายมือออกทันทีมองใบหน้าแดงก่ำของหยวนชิงหลิงและอาการหอบหายใจเฮือกใหญ่ๆจึงรู้สึกตัวได้ว่าเมื่อครู่ตนเองตื่นเต้นจนใช้พละกำลังมากเกินไปทั้งรู้สึกสงสารและรู้สึกผิดรีบร้อนพูดขอโทษทันทีลูบหลังให้กับหยวนชิงหลิงช่วยนางให้หายใจสะดวกขึ้นขอโทษขอโทษ ข้าเห็นเจ้าฟื้นแล้วจึงตื่นเต้นมาก น้องก้าวไม่ได้บอกกับท่านหรือว่าข้าฟื้นแล้วหยวนชิงหลิงค่อยรู้สึกว่าความเจ็บที่บีบอัดอยู่ในช่วงอกสลายยอหายไปแล้วถลึงตามองเขาจริงๆเลยคนคนนี้ไม่มีความหวานซึ้งชวนฝันเอาซะเลยเดิมที่คิดว่าการพบหน้ากันครั้งแรกหลังจากผ่านเรื่องราวที่เขาออกรบนางก็สลบสลายไปต้องเต็มไปด้วยความหวานซึ้งตราตรึงใจแน่ๆคิดไม่ถึงว่าเกือบจะตายอยู่ในมือของเขาแล้ว อยู่เหวินเฮาเอียงหน้าถึงว่าทำไมคืนนี้น้องก้าวจึงเอาแต่พุ่งเข้าหาเขาและพูดพึมพำอยู่ตลอด แต่เพราะเสียงชนแก้วเหล้าปะปนกับเสียงพูดคุยของผู้คนที่ดูสับสนวุ่นวายใครจะไปรู้ว่าเขากำลังบ่นอะไรไม่รู้จักเดินเข้ามาคุยเป็นการส่วนตัวหรืออย่างไร สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความเคร่งขรึมขึ้นมาทันทีโมโหจนด่าออกมายกใหญ่ว่าน้องก้าวรู้ตั้งแต่แรกแล้วทำไมเขาไม่บอกกับข้า เจ้าเด็กนี้อกตัญญูจริงๆถ้าหากข้ารู้แต่แรกจะดื่มเหล้าได้อย่างไรคงต้องรีบกลับมาแน่ พอดีกับที่ทางหยางยกน้ำแกงส่างเมาเข้ามาได้ยินเขาด่าคนอื่นด้วยความโมโหอีกทั้งยังฟังดูชัดเจนมีเหตุผลยิ่งนักจึงเอ่ยขึ้นว่าท่านอ๋องเห็นทีน้ำแกงส่างเมาคงไม่จำเป็นต้องดื่มแล้วได้สติแล้วนี่นา เขาวางน้ำแกงส่างเมาเอาไว้บนโต๊ะยกมือขึ้นแม่นางทั้งหลาย พวกเราแยกย้ายกันเถอะที่นี่ไม่จำเป็นต้องปรนนิบัติรับใช้แล้ว ชีล้อกับมันปิดปากหัวเราะคิกคักเดินตามทางหยางออกไปยังใส่ใจที่จะปิดประตูให้ด้วย อยู่เหวินเฮาคุกเข่าเข้าหนึ่งลงตรงหน้าของหยวนชิงหลิงมองนางอย่างเงียบๆได้สติขึ้นมากว่าครึ่งแล้วศีรษะยังคงรู้สึกวิงเวียนอยู่บ้างวิญญาณคงไม่อยู่ในร่างอย่างน้อยก็มีส่วนหนึ่งที่ล่องลอยไปในอากาศเพราะเขายังคงมีความรู้สึกไม่เป็นความจริงอยู่มาก ทุกสิ่งล้วนคล้ายความฝันอย่างยิ่ง เขาดึงมือทั้งสองข้างของนางเอาไปวางไว้ที่ใบหน้าของตนเองมือของนางอบอุ่นมากแนบอยู่กับใบหน้าที่เย็นเยียบของเขาเขารู้สึกปวดใจเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วจริงๆหยวนชิงหลิงมองเขาด้วยสายตาอบอุ่นใช้นิ้วมือค่อยๆถูไถไปมาบนหน้าของเขาเช็ดความเปียกชื้นที่หางตาของเขาออกไปอย่างไร้ร่องรอยการแยกจากกันของนางหยุดอยู่ที่ช่วงเวลาก่อนเขาจะออกรบเป็นระยะเวลาเกือบจะครึ่งปี ผู้ชายคนนี้ได้กลายเป็นความผูกพันในใจและวิญญาณของนางอย่างรากลึกลงไปในจิตใจของนางอย่างเอาแต่ใจ จโรริมฝีปากลงไปบนดวงตาที่หล่อเหลาของเขาขนตาของเขากระพริบอยู่ชั่วครู่เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยไล่ตามโครงหน้ากัดไปที่คางของนางเบาๆพูดพึมพำว่าสิ่งเดียวที่ทำให้ข้ารู้สึกโชคดีในช่วงเวลาที่เราจากกันก็คือหลีกเลี่ยงช่วงเวลาตั้งครรภ์3 เดือนแรกของเจ้าได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ